ซุปเปอร์ริช 1965 สีส้ม ฉลอง 60 ปี เปิดตัวมาสคอตน้องซุปเปอร์ พร้อมรุกบริการด้านดิจิทัล คุณปิยะ ตันติเวชยานนท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารพร้อมด้วย คุณณัชชา ปุณณพัฒน์ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ และคณะผู้บริหาร บริษัทซุปเปอร์ริช เคอเรนซี เอ็กซ์เชนจ์ 1965 จำกัด หรือซุปเปอร์ริช 1965 สีส้ม จัดงานฉลองครบรอบ 60 ปี ภายใต้แนวคิด 60 Years of Trust Moving Forward Together ตอกย้ำความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งด้านการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของไทย พร้อมเปิดตัวน้องซุปเปอร์ เพื่อนร่วมทาง Travel Partner ที่สะท้อนบุคลิกสนุกสนานเป็นมิตรและเข้าถึงง่าย พร้อมประกาศวิสัยทัศน์ขับเคลื่อนธุรกิจสู่ดิจิทัล เชื่อมต่อบริการทั้งสาขาและออนไลน์ ยกระดับประสบการณ์แลกเงินให้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ
การเดินทางที่ยาวนานนะครับของซุปเปอร์ริชเนี่ย ตั้งแต่ 2508 เนี่ยก็ 60 ปีแล้วนะครับ สิ่งที่เราสามารถครองใจ ลูกค้าได้ยาวนานขนาดนี้เนี่ยการสอนมา รุ่นต่อรุ่นนะครับ ตั้งแต่อากง ความซื่อสัตย์ที่จะทำให้เราเป็นที่ยอมรับจากทุกๆคนนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวผมเองน้องๆ หลานๆ แล้วก็ลูกๆ รวมถึงพนักงานทุกคนได้รับ การสอนมาอย่างแบบนี้ตลอดครับ
ก็ปีนี้ค่ะทาง Superrich เองเตรียมพัฒนาตัวเป็น 3 ส่วนหลักนะคะ ส่วนแรกก็คือบริการที่หน้าสาขาของเราค่ะ ให้มีความครบวงจรมากขึ้น ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าด้วยค่ะ และเรายังมีบริการ Money Transfer ที่เพิ่มเติมเข้ามาจากบริการแลกเงินปกติของเราค่ะที่หน้าสาขา และรวมถึงออกตัวแอปพลิเคชันใหม่ที่ทำให้ลูกค้าสามารถใช้ระบบ online Booking จองเงินแบบ Multi Currency ได้ทันทีโดยไม่ต้องมารอคิวที่หน้าสาขาอีกต่อไปค่ะ และส่วนล่าสุดที่ทาง Superrich นำโดยทีม Superrich Digital ของเราอะค่ะกำลังจะพัฒนาต่อไปนั่นก็คือตัวของ Tourist e-Wallet ที่จะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยแล้วสามารถจับจ่ายใช้สอยผ่านระบบ QR Payment เหมือนคนไทยได้ทุกประการเลย ก็ความคาดหวัง เราก็คาดหวังว่าลูกค้าที่เข้ามาในประเทศไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติของเราอะค่ะ ปกติจะอยู่ประมาณ50%เป็นคนต่างชาติอยู่แล้ว ซึ่งเราหวังว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยค่ะจะ grow ไปอีกประมาณ 10-20%เพราะบริการเรามารองรับพฤติกรรมการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่มากขึ้นได้ค่ะจะควบคู่กันไปทั้งระบบเก่าที่เรามีก็คือการแลกเงินสด แล้วก็รวมถึงระบบใหม่ๆที่เราพัฒนานำเข้ามาค่ะ
ทิศทางของเรามีอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ก็คือเราต้องเป็นบริษัทที่เป็น บริษัทแลกเงิน ที่มีอิเล็กทรอนิกส์ มีนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อมาเซิร์ฟลูกค้าหรือมาต่อยอดกับลูกค้า เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า เพื่อความ สะดวกสบายของลูกค้าในทุกๆด้านในทุกๆมิติครับ การขยายสาขาเนี่ยสำหรับผมเองแล้วเนี่ยเนื่องจากทุกอย่างเนี่ยมัน move ไปข้างหน้าในเรื่องของ digital currency แล้ว การขยายสาขาเนี่ยเราจะปักเฉพาะที่เป็น prime area จริงๆนะครับ เราจะมีการวิเคราะห์ แล้วก็เราจะสอดแทรกในเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวมาแลกเงินแล้วเนี่ยสามารถดาวน์โหลด สามารถ top up เงินเข้าไปใน e-wallet ที่เป็นของเราได้ แล้วก็ใช้จ่ายเป็น payment QR code ครับ
แอปพลิเคชันตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้จากแพลตฟอร์มแล้วค่ะ แต่ส่วนตัว e-wallet นี้อย่างที่แจ้งไปก็คือจะ launch ภายในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ค่ะ ก็ทุกท่านที่อยากเข้ามาใช้บริการของเราสามารถเข้ามาได้ที่ 40 กว่าสาขาของเราทั่วประเทศนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาติดตามข่าวสารข้อมูลได้ที่ Super Rich Exchange บนเพจ Facebook Instagram และ Line @superrich1965 ค่ะ